สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่รักอีกครั้งนะครับ อยู่กับหน่อยที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็วันนี้อยู่กับรถที่จะมีการส่งมอบในช่วงท้ายเดือนนะครับ 30 มิถุนายนนะครับ New Mazda CX-30 รุ่น Carbon Edition หรือว่ารุ่นพิเศษ ตอนนี้อยู่ใน process ของการทำเคลือบแก้วอยู่นะครับ พี่ช่างก็พักเบรกช่วงเที่ยง การทำเคลือบแก้วคันนี้เริ่มตั้งแต่ เกือบ 9 โมงนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่ช่างก็พักทานข้าว เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเล็กน้อยนะครับ ในวิดีโอนี้หน่อยถ่ายทำแบบเรียลไทม์ให้เลยนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อ วิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะครับ แนะนำประโยชน์ของการทำเคลือบแก้วกันนิดนึงนะครับ แพ็กเกจของการทำเคลือบแก้วจะมีหลายแพ็กเกจขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าขึ้นอยู่กับเรื่องของงบประมาณนะครับ ประโยชน์อย่างเช่นเรื่องของการลดการเกิดรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ลดการเกาะของหยดน้ำการเกาะของฝุ่นละอองนะครับ การเกาะของขี้นกนะครับ แล้วก็ยางไม้อันนี้ช่วยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าจะทำให้สีรถของเราเนี่ยมีความสวยงาม มีความเงางามกว่าปกติ รถที่ทำเคลือบแก้วกับรถที่ยังไม่ได้ทำเคลือบแก้วมาจอดคู่กันใช้งานไปสัก ระยะหนึ่งนะครับ 3 ปี 4 ปี รถที่ทำเคลือบแก้วจะดูเงางามกว่าปกติ ก็คือสีเขาจะยังดูสดเหมือนกับรถเพิ่งออกจากโชว์รูมใหม่ๆนะครับ คลิปวิดีโอเต็มนะครับ หน่อยจะถ่ายทำแล้วก็ลงคลิปให้กับพี่ๆได้รับชมกันในช่วงต้นเดือนนะครับ เพราะว่าคันนี้จะมีการส่งมอบจริงๆก็คือ 30 มิถุนายน เป็นรุ่นคาร์บอนหรือว่ารุ่นพิเศษนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Signature ซึ่ง ชุดแต่งชุดนี้ก็เราติดตั้งกันตั้งแต่เมื่อ 2 วันที่แล้วนะ ใช้เวลานานพอสมควร ราคาชุดแต่งชุดนี้นะครับ ลองเช็คกันดูนะครับ ก็ หนักพอสมควรนะฮะ เอาเรื่องแต่ว่าพอเราติดลงไปเนี่ย ทำให้ CX-30 คันนี้เนี่ยดูเต็ม ดูหล่อ ดู smart เพิ่มขึ้นนะครับ ชุดแต่งจะมีองค์ประกอบด้วยคือชิ้นหน้าชิ้นข้างแล้วก็ชิ้นหลังนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้หน่อย ให้พี่ช่างที่เป็นช่างฟิล์มเนี่ยมาทำการ wrap ส่วนของ Signature นะครับ ก็คือชิ้นนี้ เปลี่ยนเป็นดำด้านก็เพิ่มความดุดันให้กับ CX-3 คันนี้พอสมควร ชุดแต่ง Signature เนี่ยสีของเขาจะเป็น ตัดกันระหว่าง ขอบดำนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีเงินหรือโครเมียมนะครับ ขั้นตอนแรกของการทำเคลือบแก้วเนี่ยนะครับก็ทำการตรวจรอยต่างๆของตัวรถให้เรียบร้อยแล้วก็มีการติดตัวเทปลงไป ระหว่างรอยต่อส่วนที่เป็นตัวถังกับพลาสติกนะครับเพื่อป้องกันเวลาลงใบขัดเนี่ยก็จะไม่ให้เกิดรอย ในส่วนของที่เป็นพลาสติกนะครับ สถานะรถคันนี้ก็คือมีการติดฟิล์มกรองแสงเสร็จแล้วติดฟิล์มกันรอยในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนของเปียโนแบล็คภายนอกภายในเบ้ามือจับนะครับ อย่างจุดนี้เนี่ยทางพี่ช่างเขาก็จะติดตัวเทปกันไว้เพราะว่าข้างในเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นฟิล์มกันรอยอยู่นะครับ ผงขัดก็จะไม่เข้าไปตรงขอบของฟิล์มกันรอย ลองสังเกตนะครับระหว่าง ยังไม่ลงน้ำยากับ หลังจากที่ลงน้ำยาเคลือบแก้วแล้วสีจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตคลิปฉบับเต็มนะครับ